ท่ามกลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง สถานที่เพียงหนึ่งเดียวที่ยังคงชุ่มชื้นไปด้วยน้ำและพืชนานาพันธุ์ สถาปัตยกรรมทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ซึ่งถูกล้อมรอบไปด้วยระบบชลประทานทั่วทุกทิศทาง สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่า Babylon Hotel Babylon Hotel ก่อตั้งขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นสถานที่พักอาศัยให้กับเหล่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังดินแดนทะเลทรายแห่งนี้ ได้พักคลายร้อนระหว่างการเดินทางและสัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มเย็น
ภายนอกของตัวอาคารจะประกอบไปด้วยกำแพงประดับที่จะประดับด้วยรูปคน สัตว์ในตำนาน ต้นไม้ และยังมีท่าเรือ สระน้ำขนาดใหญ่พร้อมปลาหลากหลายพันธุ์
ต่อไปเราจะพาไปชมด้านในของ Babylon Hotel
ชั้นแรกจะตกแต่งด้วยไฟห้อยระย้าที่สวยงาม และที่กลางบันไดยังมีแชนเดเลียแขวนไว้ นอกจากจะให้ความสว่างแล้ว ยังจะให้feeling ที่ luxury อีกด้วย พอลงไปครึ่งชั้นจะยังมีกำแพงที่ประดับด้วยรูปร่างต่างๆ กำแพงสีน้ำเงินที่ตัดกับสีครีมให้ความรู้สึกที่สบายและเย็นตา ทว่าไฮไลท์ของเราอยู่ที่ใต้บันไดนี้ เมื่อเดินลงไปก็จะเจอกับอควาเรียมใต้ดินที่เหมือนกำลังอยู่ใน Under the Sea กันเลยทีเดียว ถัดมาเป็นชั้นที่ 2 ซึ่งชั้นนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกับพิพิธภัณฑ์ย่อมๆ มีทั้งชุดเกราะที่นำมาตั้งโชว์ และภาพวาดภาพเขียน ส่วนชั้นที่ 3 จะเป็นห้องสมุด สามารถที่จะมาอ่านหนังสือหรือพักผ่อนหย่อนใจแบบเงียบๆได้ แถมมีระเบียงที่จะทอดมองลงไปเมืองข้างนอกก็ได้เช่นกัน ส่วนสุดท้ายก็คือดาดฟ้า ดาดฟ้าของอาคารจะเป็นลานน้ำพุและสวนหย่อมที่ประดับด้วยพืชพันธุ์ไม้นานาชนิด ที่มีทั้งไม้ดอกและไม้ประดับ
และทั้งหมดนี้คือ Babylon Hotel ภูมิใจนำเสนอโดยไปคุยกับรากมะม่วง